มาระบายสีกับหนุ่มน้อยจ้าทุกคนอเล็กซานเดอร์ระบายสีครับ ระบายสี โอ้ยผสมไปหมดเออ ป๊าดสวยไหมครับอเล็กซานเดอร์ระบายสีสวยไหมครับ อืม มาอีกแล้วจ้า เสียงพี่ชายล้างจาน โอ้ อันนี้เป็ดกาบกาบเหรอลูก สัมเซสัมมาอัน อืม เป็ดกาบกาบ
Mm, og det er pip-pip.
อื ม
Er det pip-pip?
เหมือนเป็ดเลยเขาวาดเป็ดจ้ะ อืม เอาสีอื่นด้วยได้ไหม สีนี้ด้วยได้ปะ สีนี้ด้วยได้ไหม อืม เป็ดกาบกาบ อืม เก่งจังเลยอ่ะ อืม อันนี้อะไร สูตรล่าเหรอ
Mm, sola.
โอ้ สูตรล่า
Mm. Nå kommer,
อื ม
kommer mer sol der, ja.
อืม สูตรล่า <laughs> ดูผมระบายสีครับ ทุกคน อืม เอาระบายใส่กระดาษสิลูกอย่ามาระบายใส่มือ สวยไหม สวยยกโป้หน่อย เออ สวย พี่ชายก็ล้างจานอยู่ในครัวจ้ะ ช่วยแม่ล้างจานจ้ะพี่ พี่คนโต ช่วยแม่กับพ่อล้างจานในครัวจ้ะ ดูสินี่ โอ้ เอา ทำไมเป็นระบายมือเองล่ะ โอ้ สวยไหม โอ้ สวยเหรอ อืม เอาบ๊ายบายหน่อยบันบ๊ายบายข้างนี้สิบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ โอ้ย เละตุ้มเป๊ะ มาเละตุ้มเป๊ะ เละตุ้มเป๊ะ ละละเละตุ้มเป๊ะ ไปแล้วจ้า อืม โอ้ หนูจะทำแบบนี้ <laughs> แม่ไม่รู้ <laughs> อ๋อ เขาจะประทับอย่างนี้เหรอลูก โอ้ มาม่าขอโทษ แม่ไม่รู้